อ้ำ เดี๋ยวนะ เอ๊ะมันได้หรือยังนะ แป๊บนึงนะครับผม อ๋อ อืม <laughs> มันแบบว่าอะไรอันนั้น มันแบบว่ามัน <laughs> อันนี้มันโอเคยังอ่ะ มันโอเคยังครับผมเดี๋ยวเราแบบแป๊บนึงนะเราเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนหน้าแชท copy หน้าต่างแชท แปะพับ เรียบร้อยครับผมมา มันได้หรือยังทุกคนทุกคนมันหาย PNG หรือยัง มันหาย PNG ยังฮะ ยังกระตุกอยู่เหรอครับ มัน PNG อยู่ไหมอ่ะ แล้วบอกว่าเราเอจิแบบไปรีเน็ตใหม่อะนะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเช็คทุกอย่างนะครับผมตอนนี้ ยังกระตุกอยู่เลย มันเป็น PNG หรือเปล่าครับผมหรือว่ากระตุกกระตุกแบบไหน เออ สักครู่นะ PNG รู้ว่ากระตุกเฮ้ยอันนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้ทุกคนทำไงดี เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราแบบรีเน็ตแล้ว เรารีเน็ตแล้วแล้วเราก็ ทำทุกอย่างเลยอะตอนนี้เราแบบ รีเน็ตเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ เช็คหมดแล้วนะคะเป็น low latency นะคะผม ไปเรียก ไปเรียก <laughs> หน่วยไอทีให้หน่อย <laughs> ไปเรียกหน่วยไอทีให้หน่อย <laughs> ทำไงดีทำไงดีเฮ้ยแล้วแบบเว้ยเฮ้ยคนเข้ามา12คนแล้วอ่ะ <laughs> แล้วเขามาเจอไลฟ์กระตุกของเราอ่ะเราจะทำไงอ่ะ เราจะทำไงอ่ะเราจะทำไงอ่ะ ช่วยด้วย เอ้ยแต่แบบเมื่อก่อนมันก็ไม่เป็นแบบนี้นะเออแล้วแบบโห12คนสวัสดีค่ะสวัสดี12คนด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยแบบเราไม่สามารถเปลี่ยนเน็ตได้แล้วตอนนี้เราแบบเราก็ใช้ทั้งเน็ตมือถือทั้งเน็ตหอเลยนะ ไม่รู้มันเป็นที่เน็ตหอหรือเป็นที่เน็ตมือถือ <laughs> ทำไงดีเราต้องไปเล่นทั้งสภาพแบบนี้อะทุกคน เติมเร็วเน็ต <laughs> มันเติมเพิ่มไม่ได้ อันเนี้ยเร็วสุดๆแล้ว แบบว่าเราแบบมันเร็วปกตินะทุกคนแต่ว่าพอ stream แล้วมันอะ <laughs> คนมา14คน ขอโทษนะผมขอโทษทั้ง24คนด้วย มันเกินควบคุมแล้ว เฮ้ยแล้ววันที่29เราจะทำยังไงอะ แล้ววันที่29เราจะทำยังไง อ้าว เฮ้ยแบบว่าเราคนมาดูเยอะช่วงแบบเน็ตไม่ดี ทำไงอะ เอจีทำไงดี เราอาจจะแบบได้จบไลฟ์เร็วกว่าที่คิดนะครับผม ทรมานคนดูสุดๆอ้ำ ทุกคน อดทนหน่อยนะฮะ ช่วยอดทนหน่อยนะครับผม อืม แพ็กเกจเสริม เฮ้ยของพี่เนี่ยมันเป็นแพ็กเกจแบบเหมารายเดือนอะแล้วแบบแพงมากเลยนะ ตั้งแบบ800กว่าบาทเนี่ย600หรือ800กว่าบาทนี่แหละ80 GB นะ หมายถึงแบบความเร็วเน็ตเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจแต่แบบมันเร็วอะมันเร็วอยู่อะ คือแบบปกติไปทำอะไรมันก็ยังใช้ได้นะแต่แบบ <laughs> เล่นอะไรก็ได้ปกตินะแต่ว่าแบบพอมา stream วันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเป็นอย่างเงี้ย คือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความเร็วเน็ตพี่แต่มันอาจจะเป็นความเร็วเน็ตหอก็ได้เน็ตหอช่วงนี้มันไม่ค่อยดีก็ได้ เพราะแบบเอจีแบบเชื่อมทั้งสองเน็ตนะครับผม เราลอง disconnect เน็ตหอไหมอะ แบบเดี๋ยวมันใช่ disconnect เน็ตหอแล้วแบบไปทางไลฟ์แบบนี้เลยนะ เราแบบลองเฮ้ยเราจะลอง disconnect เน็ตหอดีไหมเผื่อมันแบบจะได้เอาเน็ตแบบมือถือไว้อย่างเดียว <coughs> โอ้ยคนดูเยอะซะด้วย ขอโทษนะ ขอโทษนะผม เอ้ยอะอ้าวลืมเลือกตัว เราลืมเลือกตัว เราแบบ เราลืมเลือกตัว เราทำไงดี ทุกคนอดทนไว้นะ อดทนกับเรา ไลฟ์ครั้งนี้อดทนกับเราหน่อย Hi Hi welcome แล้วแบบโอ้โหแล้วเขาก็มาช่วงเราอีกกระตุก อ๋อปอมเวียดนามhello hello welcome welcome sorry <laughs> for my my internet <laughs> เราทำอะไรไม่ได้นะผมแต่เราอาจจะต้องแก้ไขทีหลัง แต่ว่าเราก็จะอยู่แบบกระตุกกระตุกแบบนี้นะ โอ้ยคิดว่าหลังจากที่เราจะได้ไปหนึ่งทุ่มเราอาจจะต้องแบบ ไปแบบเออหนึ่งทุ่มอะไรสามทุ่มเราอาจจะต้องไปสองทุ่มนะ เอ้ยจ้ะ ขอโทษที่วันนี้เน็ตช้าด้วยฮะ birthday บัตรวิเทชี สวัสดีค่ะคุณอามานีสวัสดีครับผม เฮ้ยแบบเราไม่มีสติเล่นเลยทำไงดีอะ เอ้ยรอได้เสมอแต่แบบเน็ตเอจิมันไม่รอแล้วครับผม เฮ้ยมาโอหัวเลยเหรอฮะ เน็ตเอจิมันไม่รอแล้วอะ เขาไม่ทนกับไรเรา <laughs> เขาไม่ทนแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีคุณสิริยานะฮะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์กระตุกของเรานะครับผม เออ เนี่ยแบบเราแบบไลฟ์เสร็จแล้วต้องแบบไปโทรหาเน็ตสักหน่อยนะตอนนี้ สวัสดีครับผม สวัสดี <laughs> คนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ขอโทษที่ไลฟ์กระตุกนะ แบบว่า <laughs> เน็ตมันไม่ดีอ่ะ เราทำไงดี <laughs> วันนี้เน็ตติดฮัก <laughs> ใช่ครับผม วันนี้เน็ตติดฮัก <laughs> เฮ้ย เราอาจจะแบบได้จบไลฟ์เร็วกว่าที่คิดนะ แบบเราอาจจะต้องแบบโทรไปหาแบบเน็ตก่อนนะครับผม ถ้ามีจะเมียวให้ฟังครั้งเดียว <laughs> เอจิยังไม่ได้พูดนะผม ขอโทษทุกคนด้วย <laughs> แบบวันที่ 29 จะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับผม <laughs> เราแบบอาจจะต้องแบบโทรไป เราแบบไม่คิดว่ามันจะอืดแบบนี้นะ <laughs> ใช่ครับผม ขออภัยนะ ในวันที่แย่ยังมีคนให้แกล้งเสมอ <laughs> แกล้งด้วยการส่งโดเนทให้เอจิได้นะ เป็นกำลังใจ <laughs> เป็นกำลังใจในไลฟ์นี้ <laughs> ให้เอจิหน่อย <laughs> แบบว่าเอาแบบหมดกำลังใจจุดๆเน็ตเราเป็นแบบนี้ เราอุตส่าห์แบบ เฮ้ย เราอุตส่าห์ชนะตั้ง2ตาติดเลยนะทุกคน แต่แบบ <laughs> ทุกคนไม่ได้เห็นความสำเร็จนั้น เพราะว่าเน็ตเรามันเป็นแบบนี้อะ นะครับผม เราน่าจะตานี้เราน่าจะได้อีกตาหนึ่งนะทุกคน แล้วแบบเดี๋ยว <laughs> วันนี้น่าจะมาประมาณชั่วโมง กว่าๆ <laughs> แล้วแบบว่า ทำไงอ่ะ ทำไงดี โห สิ้นเดือน เหมือนสิ้นใจ สิ้นใจจริงๆตอนนี้ เฮ้ย 8 คนเขายังอยู่กับเรา ขอบคุณนะผม <laughs> ขอโทษที่อะไรวันนี้มันแย่ด้วยนะ แบบว่ามันอุบิเหตุจริงๆ เอ้ย ตอนนี้แบบมีแต่เสียง <laughs> ทุกคนก็จะได้ยินแต่เสียงอีจินะครับผม <laughs> ว่าเขายังอยู่ในตอนนี้ถ้าไม่รักจริงก็คงอยากรู้ว่ามันจะไปสุดตรงไหนนะ <laughs> ขอโทษนะผม <laughs> เราได้แค่นี้อะ เราแบบเน็ตมันไม่ดีอะ ไม่รู้จะทำไง อ้ำ แล้วแบบมาเราต้องแบบ ต้องชนะให้ได้ แบบถือเป็นการปลอบใจทั้งนิดนะ เนี่ยพอคุณนายพูดเขาก็ออกไปกันเลย <laughs> อ้ำ สวัสดีฮะโหแล้วเขาก็แบบมีคนใหม่เข้ามา <laughs> ขอโทษที่เน็ตเป็นแบบนี้ด้วยนะครับผม วันที่29จะแบบพยายามทำให้มันดีเลย อ้ำ มาแล้วทุกคนโหอย่างน้อยแบบ <laughs> ใครเข้ามาตอนนี้ก็คือแบบได้เล่นยาวๆเลยนะผม <laughs> อะห้ามทุกคนรบกวนช่วยอยู่กับเราจนกว่าจะจบไลฟ์ด้วยนะคะ <laughs> แล้วแบบเราถ้าจบตานี้แล้วแบบเดี๋ยวเราก็อีกตาหนึ่งนะ <laughs> วันนี้เราอาจจะมาแค่แป๊บเดียวนะผมเน็ตสภาพเน็ตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วแบบเราจะลองเอาเน็ตหอออกไหมเผื่อแบบเฮ้ยเน็ตหอมันกากแบบนี้ เออ อ้าว เราลองเอาเน็ตหอออก มันก็ต้องมีมันจะมีสองทางครับผม <laughs> ถ้าไม่ใช่ที่เน็ตหอก็อาจจะเป็นที่เน็ตเรานะ แล้วแบบเราต้องแบบพันลองผัดเชื่อมดูนะครับผม ไอ้ชา เอ้ย อะ จะขาดใจ เฮ้ยอดทนไว้ก่อน แล้วแบบโหทีมก็ตามสภาพเน็ตเราแล้วตอนนี้ไม่มีสติสตังค์จะเล่นละเออขอโทษทุกคนนะผม สวัสดีครับคุณอาร์ตคงสวัสดีครับผม